เอ้าสวัสดีครับผมอ้นเจบิ๊กไบค์นะวันนี้ อยู่กันนอกสถานที่แบบนี้อีกแล้วนะครับมาแล้ว อี พี ที่เท่าไหร่ จำไม่ได้แต่ วันนี้มีรถเกรด B มีดีที่ราคานะครับมาดูกันวันนี้มีอะไรนะอ่ะ พาไปดูเลย นี่ตัวนี้เป็นแรดน้อยกลอยใจของเรานั่นเอง Z สามร้อย นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เลย อ่ะหน้าตาก็ดีนะ ยางพิลาลี่ต่างหากเป็นไงเดียโบ นะตามสภาพนี้เลยนะครับ จัดเป็นรถเกรด B ของเรา นะ ร่องรอยมีบ้างนะฮะนี่ อ่าอันนี้ด้วยอะไรเนี่ย รอย เปลี่ยนติ๊กเกอร์ก็หาย นี่ บางคนหน้าแหว่งไปนิดนึงนะครับ แหมชี้ให้ดูเลยล้มชนไม่มีไม่ต้องห่วง โดยรวมค่อนข้างสวยติ๊กเกอร์ซื้อเปลี่ยนจบ นะเป็นไง เหลี่ยมมุมดีมีอนาคตนะคันนี้ ล้อทองสวยๆเลย อ่าตรงนี้มีแต้มๆสีอะไรหน่อยๆนึง เจ้าของทำนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลย ล้างอย่างเดียว ยางพิลารี่ลอสโซ่ท้ายเทยเดิมหมด รถทั้งคันมีกระจกแล้วก็มีนี่แต่งนะ อ่ากระจกใบให้กับชิวหน้าเนี่ย ค่อนข้างจะดีเลยโซ่สเตอร์ล้างให้เรียบร้อยแล้วนี่เหลี่ยมมุมดี สี จัดว่าสวย จัดว่าสวยเลย อ่าให้ดูกันจัดจะเลยทั้งสวยเงา นะครับ อ่ามีกาบมะน้ำด้วยเออใช่สแตนเลสอ่ะ มาดูเลขไมล์กันดีกว่า กุญแจมีให้สองดอกเลยนะครับ ดูหน้ามันดูหน้าแผงคอก็ดูดีนะไม่ได้ขี้เหร่ ลองๆนิดนึงปกติครับเพราะเขาห้อยทั้งชุดอย่างนี้นะดูเลขไมล์กัน ไม่แท้แน่นอนใครกอเราไม่กอนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยกิโลตีไปแปดร้อยกิโลเลยฟังเครื่องดีกว่า น่า ใช้ได้เลยทีเดียว บอกเลยว่าราคาเล้าใจเดี๋ยวค่อยคุยราคาฟังเครื่องก่อน อ๋อ เป็นไง เฮ้ย ใช้ได้เว้ยเงียบอยู่เงียบอยู่ ระบบไฟ ไฟสูงติดไหม โอเค ระบบไฟติดหมดเลยเรียบร้อย ก็ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ อ่ะประมาณนี้ คราวนี้มาดูราคากันดีกว่า ราคา ราคาเงินสดนะครับบอกเลยว่าเร้าใจมาก เอ่อ ถูกกว่าตลาดประมาณ สองหมื่น อ่าเขาเกิด แปดเก้าเหรอประมาณนี้เหรอ เอาไปเลยเงินสดนะบอกก่อนเงินสด หกหมื่นเก้าพัน บาทเอาเล่มไปเลยเล่มมีเลย นะสภาพนี้เลย หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ขายราคาใกล้ๆเลขไมล์เลยทีเดียวเชียวนะ แววดีมีอนาคตแบบนี้แต่ถ้าเป็นราคาเงินผ่อนนะครับ ราคาเงินผ่อน จะคิดจาก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะบอกก่อน ราคาเงินผ่อนไอ้ราคาไฟแนนซ์กับราคาเงินสดไม่เหมือนกันนะ ออกรถพิเศษเลยศูนย์บาท rate นี้คือ rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับศูนย์บาท อ่าหมายความว่าถ้าคุณติดอะไรนิดหน่อยฐานเงินเดือนนิดหน่อย อายุงาน ไม่เกินกำหนดนิดหน่อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยคุณได้แน่นอนพร้อมประกันรถหายหนึ่งปีผ่อนเดือนละ สามพันสามร้อย บาท สามปีจบโดยประมาณนะมีเศษ สองพันเจ็ดร้อย บาทสี่ปีจบอย่าลืมออกรถศูนย์บาทเท่านั้นอ่ะฝากกันไว้ด้วยนะครับ Z สามร้อย ตัวนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบ้าไปแล้วอ่ะ ก็ใช้ได้เลยนะอยากให้สวยก็เปลี่ยนติ๊กเกอร์หน่อย อันนึงไม่ได้น่าเกลียด ดูแล้วได้ที่สุขสวัสดิ์สามสิบห้านะครับรับแลกรับเทิร์นทุกรุ่นรถเล็กแกนฟีราโน่คลิกเคิร์กรับหมดนะครับ N มง N Max เอามา turn เงินสดก็ได้ โอ หกเก้า คิดดู N Max turn สามสี่หมื่น N Max ตัวเก่า ตัวใหม่ห้าหกหมื่นตายเพิ่มเพิ่มกี่บาทน้อยมากเลยฝากไว้ด้วยศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า ห้า หก สี่ดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์สามสิบห้านะครับเจซิงไปพบกันไปก่อนกับไม่ใช่พบกับลากันไปก่อนกับช่วงรถเกรดดีมีดีที่ราคาสวัสดีครับ